ปฐมกาล บทที่ 28 แล้วอิสอัคก็เรียกยาโคบมาอวยพรให้และกำชับเขาว่าอย่าแต่งงานกับหญิงคานาอันแต่ลุกขึ้นไปปัดดานอารัมไปยังบ้านเบทูเอลบิดาของแม่เจ้าที่นั่นเจ้าจงแต่งงานกับบุตรหญิงคนหนึ่งของลาบันพี่ชายของแม่เจ้าขอพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงอวยพรเจ้าและโปรดให้เจ้ามีลูกดกทวียิ่งขึ้นจนได้เป็นมวลชนชาติทั้งหลายขอพระองค์ประทานพรของอับราฮัมแก่เจ้าและแก่เชื้อสายของเจ้าด้วยเพื่อเจ้าจะได้ดินแดนซึ่งเจ้าอาศัยอยู่นี้เป็นกรรมสิทธิ์ซึ่งพระเจ้าประทานแก่อับราฮัมอิสอัคก็ส่งยาโคบไปยาโคบก็ไปปัดดานอารัมไปหาลาบันบุตรชายของเบทูเอลคนอารัมพี่ชายของเรเบคา มารดาของยาโคบและเอซาว เอซาวแต่งงานกับบุตรสาวของอิชมาเอล ฝ่ายเอซาวเห็นว่าอิสอัคอวยพรยาโคบและส่งเขาไปยังปัดดานอารัมเพื่อหาภรรยาจากที่นั่นและเมื่ออิสอัคอวยพรเขานั้นท่านกำชับเขาว่าเจ้าอย่าแต่งงานกับหญิงคานาอันยาโคบเชื่อฟังบิดามารดาและไปยังปัดดานอารัมเมื่อเอซาวเห็นว่าหญิงคานาอันไม่เป็นที่พอใจอิสอัคบิดาของเขาจึงไปหาอิชมาเอลและรับมหาลัตบุตรหญิงของอิชมาเอลบุตรชายของอับราฮัมน้องสาวของเนบาโยธมาเป็นภรรยานอกเหนือภรรยาซึ่งเขามีอยู่แล้ว ความฝันของยาโคบที่เบธเอล ยาโคบออกจากเบเออเชบาเดินไปยังฮารานเขามาถึงที่แห่งหนึ่งและพักอยู่ที่นั่นในคืนนั้นเพราะดวงอาทิตย์ตกแล้วเขาเอาหินก้อนหนึ่งมาหนุนศีรษะแล้วนอนลงที่นั่นเขาฝันว่ามีบันไดอันหนึ่งตั้งขึ้นบนแผ่นดินโลกยอดถึงฟ้าสวรรค์ทูตทั้งหลายของพระเจ้ากำลังขึ้นลงอยู่บนนั้นพระยาเวทรงยืนเหนือบันไดและตรัสว่าเราคือยาเวพระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้าและพระเจ้าของอิสอัคแผ่นดินซึ่งเจ้านอนอยู่นั้นเราจะให้แก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นเหมือนผงคลีบนแผ่นดินเจ้าจะแผ่กว้างออกไปทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกทางทิศเหนือและทิศใต้ พงพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะได้รับพรเพราะเจ้าและเพราะเชื้อสายของเจ้านี่แน่เราอยู่กับเจ้าและจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไปและจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้าจนกว่าเราจะได้ทำสิ่งซึ่งเราพูดไว้กับเจ้ายาโคบตื่นขึ้นจากหลับก็พูดว่าพระยาเวทรงอยู่ณที่นี้แน่ทีเดียวแต่ข้าเองไม่รู้เขากลัวและพูดว่าสถานที่นี้น่ายำเกรงนักสถานที่นี้ไม่ใช่อื่นใดเลยเป็นที่ประทับของพระเจ้าและนี่คือประตูฟ้าสวรรค์ ยาโคบจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืดเอาก้อนหินซึ่งใช้หนุนศีรษะตั้งขึ้นเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์และเทน้ำมันบนยอดเสานั้นเขาเรียกสถานที่นั้นว่าเบธเอลแต่ก่อนเมืองนั้นชื่อลูสแล้วยาโคบปฏิญาณว่าถ้าพระเจ้าทรงอยู่กับข้าพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาทางที่ข้าพระองค์จะไปประทานอาหารให้ข้าพระองค์รับประทานและเสื้อผ้าให้ข้าพระองค์สวม จนข้าพระองค์กลับมาบ้านบิดาของข้าพระองค์โดยสวัสดิภาพแล้ว พระยาเวห์จะทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์และก้อนหินนี้ซึ่งข้าพระองค์ตั้งไว้เป็นเสาศักดิ์สิทธิ์จะเป็นที่ประทับของพระเจ้าและทุกสิ่งที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์จะถวายหนึ่งในสิบแด่พระองค์